ไป เอามาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้ ดีเกไอ้บ้าไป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  ขวาเอมองไปขวา ขวาขวา
เอาต่อยสองพับสองอ๋อนี่นะไซอิ๋วเอาไอ้พาเอมาแม่บอยนี่นะมาแม่มาไอ้ไซอิ๋วนี่ฮะเฮ้ย เฮ้ย เอาไอ้พาเอต่อยพาเอขวาซ้ายขวาเราแลกไปกันแล้ววายปั๊บปั๊บ เอาไซอิ๋วไอ้ไซอิ๋วไซอิ๋วซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอาเอาละว่า มามวยใหญ่ๆดูไว้อย่าอายมวยเด็กนะเว้ยนี่นะ ไอ้ไซอิ๋วเข้าเข้าเอ้ยเอ้ยไอ้ขา เข้าเอาเอาเข้าเอา พาเอไอ้ไซอิ๋วไซอิ๋วแล้ว อ่า มาสิเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆไซอิ๋วพาเอมา โทโทโท เอาเฮ้อเอาแล้ว เอาเฮ้อ เอาแล้วใส่อิ๋วแล้วพาเอ โทโทโท เฮ้ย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 แต่น้องหัวแต่น้องเอ้ยนี่นะวายไอ้ไส้อิ๋วไส้ไส้ ไส้บุกบุกเอา ไอ้พาเอไส้อิ๋วพาเอ พาเอพาเอ พาเอ พาเอ ไส้อิ๋วไส้อิ๋วไส้อิ๋ว เออเออตีหาทิ้งตีหาบ่มา เออ ไม่ต้องมองพี่เลี้ยงเอ้ยนี่นะแข้งขวา เอาพ่อสอดแข้งขวาเร็ว ไอ้ไส้อิ๋ว เอาโทโทโท เอาแน่เอาแน่เอาไอ้ไส้อิ๋วไส้อิ๋ว เอาเฮ้อ ตุ้ยอะไรอย่าง อะไรอย่าง อะไรหรือ หมด เอาเลยยกสองโทโทโท ใส่อิ๋ว ตามเป๊บมาเป๊บเอา แข้งขวาดิใส่อิ๋วนี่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 ยึกยักยึกยักเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเฮ้ยทำได้เฮ้ย เอาเอาเอาคนละทีเอาใส่อิ๋วพาเอไอ้ใส่อิ๋วตัวใส่ เอาเอาเอาจะได้เอาสูงเข่า เอาไอ้ไส้อิ๋วโดนแล้วเอาไว้เฮ้ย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 โดนแล้วเอา เอาโดนต่อยท้องหยุด เอามองหน้ากรรมการไซอิ๋วเอายังไงดีวะเอายังไงดีวะแต่นวมแน่ที่จะไม่แย่แหงแล้วมองหน้ากรรมการชกเอายังไงดีวะเฮ้ยเอาไงนี่ เอาเฮ้ย โถโถ มองมองป้ออยู่เอายังไงดีป้ออีป้อเอายังไงดีป้อ ป้อเอายังไงดีเอ๊แต่นวมเอาพระเอป้า หลอกต่อยนี่นะนี่นะเออเออ เอายังไงเอ้ยเอ้ยเอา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 ปุ๊บปุ๊บหยุด เอายังไงไซอิ๋ว ทีมให้นี่นะ เอาอย่าก้มอย่าก้ม เอาหยุด อ่า เอาแต่นวม เอาแล้วไซอิ๋วเอาแล้วเอายังไงไซอิ๋วไซอิ๋ว เอาเอามันดันกันใครหมวยปั๊บนี่ <laughs> เอาเอาเออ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 หยุดหมดยก เอาเลย โทษโทษโทษ คนต่อไปก็เตรียมเลยไอ้จาบ้านเก้ากับ ไอ้มิวบ้านสามหยุดหยุด เบิกนมก็จับไปเลย ไอ้จาบ้านเก้าฝ่ายแดง เอาไส้เอว เอานี่มันต่อยแบบสากลเอายังไง เอาหยุด มันเอาไปหมดเลยบ่ ไอ้มิวบ้านสามมาเบิกนมก็จับไปใส่สีน้ำเงินเร็ว เอายกสุดท้ายแล้วนะมวยจ๋า ใส่อิ๋วพาเอ ป๊าบป๊าบใส่อิ๋ว เอาเอามันยากจะไหนกันเอาเอาเอามันดันกันเอาเอาเออเอาเออเออเออ เอา
ศอกศอกศอกใส่เอาศอก
เอาเอาเออเอามันแบบ
ศอกเข้าศอก
ไทเทคอนโดอันเนี้ยเนาะไอ้ซูโม่นะเออเออเออ เยอะ มันใจไล่ดันกัน แบบซูโม่อ่าเอา เอาใส่อิ๋วใส่อิ๋วออกฤทธิ์เถอะใส่อิ๋วอ่ะโอ้โห เอาแล้ว เอามันยืนสู้กันด้วยสายตา เอาขีชนะได้ไอ้ไซอิ๋วไอ้พายเอเอออันนั้นนั่น เน่ เน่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  นี่ เอา เข่าเข่าพระเอเข่าเอ้ยไอ้ไซอิ๋วเอายังไงไซอิ๋ว หยุด หมดยกสุดท้ายอ่า ไอ้มิวบ้านสามฝ่ายน้ำเงินชกเสร็จเอามาคืนนะ เอาเสมอกันไปครับเอาไปคนละหมื่นคะแนนอ่า ครับชกเสร็จเอานมกระจับมาคืนเลยนะพี่เลี้ยงนะ